อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ กลับมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของการใช้คำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบ นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ อ่านะคะ เรามาทบทวนจากแบบฝึกหัดในหนังสือ ที่เราเคยทำมาแล้วนะคะ คุณอ่ะคุณครูโฟกัสกล้องได้แล้วนะอ่ะตอนนี้แบบฝึกหัดที่เก้าในนี้นะคะ เราจะใช้การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้คำว่ามากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับลงไปนะคะ ใช้อันนี้คือแบบฝึกหัดทบทวน เพราะว่านักเรียนเคยเรียนในห้องเรียนไปแล้วนะคะอ่ะตอนนี้ในใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนดูรูปที่คุณครูกำหนดมาให้ นะคะ แล้วก็นับจำนวน แล้วก็ใส่จำนวนเป็นตัวเลขลงไปเพื่อป้องกันการลืมนะคะ นับจำนวนแล้วใส่จำนวนตัวเลขลงไปนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาดูนะคะสอเอือเสือไม่โทเสื้อจำนวนนออัวนอนวล จออำจำนออัวนอนวลสอเอือเสือไม่โทเสื้อจำนวนเสื้อ นะคะ ถ้าเรียนสังเกตคือมันมีมากกว่าจำนวนหมวกนะคะ หอมออัวกอหมวก จำนวนเสื้อมากกว่าจำนวนหมวกครูก็เลือกคำว่ามากกว่าลงมาใส่ นะอ่ะตอนนี้นักเรียนดูหอมออัวกอหมวกกับสอเอือเสือไม่โทเสื้อจำนวนเสื้อน้อยกว่าจำนวนหมวกครูก็ใช้คำว่าน้อยกว่าครูก็เลือกคำว่าน้อยกว่าลงมาใส่ นะคะ อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้คำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูลองโชว์ให้นักเรียนดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะลองดูในหน้าถัดไปนะคะ อ่ะอย่างเช่นหน้านี้นะคะ หน้าถัดไปข้อสี่เนี่ย จะเป็นรูปไอศครีมกับ อ่าข้าวปั้นนะคะ เขาบอกข้าวปั้นอ่ะไอศครีมไอศครีม นะคะ แล้วก็ข้าวปั้น อ่ะไอศครีมมีทั้งหมดสาม อ่าสี่ห้าหกเจ็ดอ่ามีเจ็ดนักเรียนก็เขียนเลขเจ็ดไว้ จะได้ไม่ลืมนะคะ แล้วก็ข้าวปั้นข้าวปั้นมีหกนักเรียนก็เขียนเลขหกไว้ จะได้ไม่ลืม นะอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนก็ นะคะเลือกคำ มาใส่นะคะ เราใช้คำว่ามากกว่า อ่ะเราจะเลือกคำว่ามากกว่า เราจะเลือกคำว่าน้อยกว่า หรือเราจะเลือกคำว่าเท่ากับ อ่ะเราก็มาดูนะคะอ่ะแต่นี้เขาขึ้นด้วยไอศครีม ไอศครีมมี เจ็ดแท่ง ข้าวปั้นมี หกปั้น อ่ะข้าวปั้นมีหกนะคะ สังเกตเห็นว่าไอศกรีมมากกว่าข้าวปั้น เราก็จะเติมคำว่า มากกว่าลงไป นะคะมออากอมากกวากว่าไม่เอกกว่า อ่ะแต่นี้เขาขึ้นด้วยข้าวปั้นบ้าง ข้าวปั้นกับไอศกรีมข้าวปั้นดูข้าวปั้นนะคะดูข้อความทางซ้ายมือ เพื่อเปรียบเทียบกับข้อความทางซ้ายทางขวามือนะคะข้อความทาง ซ้ายมือจะเป็นหลัก ในการเปรียบเทียบเสมอ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้าวปั้นมีแค่หก แต่ไอศกรีมมีเจ็ด เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่าอะไรคะ อ่าเราจะใช้คำว่าน้อยกว่าเราก็เลือกคำว่าน้อยกว่าลงมาเติมแบบนี้นะคะ อ่าเราก็เติมคำว่าน้อยกว่าลงไป นะคะอ่ะจากตัวอย่างสองข้อที่คุณครูให้อ่ะ ก็คือในหน้านี้นะคะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม สามข้อแล้วก็ในหน้านี้มีข้อสี่ข้อห้าและข้อหกอีกสามข้อ นะคะรวมทั้งหมดหกข้อ หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วนะคะคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สองหน้านี้นะคะในเวลาที่เหลือ นะให้เสร็จนะคะ อ่านะคะจากคลิปวิดีโอการสอนที่ครูกำหนดให้นักเรียนใช้คำว่ามากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะคะแล้วก็เติมลงไปในช่องว่างเพื่อเปรียบเทียบนะคะของสองสิ่งนะคะที่มีค่ามีค่าไม่เท่ากัน นะคะให้นักเรียนเติมจำนวนในสองหน้านี้ให้เสร็จ นะคะแล้วเพิ่มเติมงานก็คือให้นักเรียนสามารถระบายสีงานในสองหน้านี้ได้ นะคะในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดี